บอลถิ่นเหนือขอเสนอ อินทรีแห่งขุนเขา โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยา สิ้นสุดกับการรอคอยของแฟนบอลชาวจังหวัดพะเยา ที่ต้องการจะเชียร์ฟุตบอลทีมบ้านเกิดของตัวเก่า หลังจากที่พะเยา FC ทีมในไทยลีก 3 ประกาศขอพักทีมเป็นเวลา 2 ปีในปี 2017 แล้วจะกลับมาสู้ศึกฟุตบอลอีกครั้งใน Thailand Amateur League ฤดูกาลปี 2019 แต่ก็ทำผลงานได้แค่อันดับที่ 2 ของรอบคัดเลือกบ่ผ่านเข้าสู่รอบมินิลีก ตัดภาพมาตีโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยา หรือตีแฟนบอลชาวจังหวัดพะเยาฮื้อฉายาว่า อินทรีน้อยแห่งพงไพร โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยากวาดรางวัลมามากมาย ทั้งชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลมิราเคิลยูทลีก รุ่น 14 ปี และ 16 ปีโซนภาคเหนือ ฤดูกาล 2019-2020 ของโครงการ To Be Number One และฟุตบอลกรมพละศึกษา รุ่น 16 ปีถ้วยคอประจำปี 2564 โดยเด็กเยาวชนกลุ่มนี้เป็นเด็กยากจนที่ถูกเลี้ยงดูโดยนักบุญล้านนาที่จื่อเซียโนง เซียโนงมองเห็นถึงศักยภาพของละออน จึงได้รวบรวมเพื่อนฝูงที่เคยทำทีมพะเยา FC มาก่อน และนักเตะที2ที3ที่บ่ได้ลงแข่ง มาคอยประกบน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ และลงแข่งรายการแรกในรายการ Thailand Amateur League ฤดูกาล 2021-2022 และคว้ารางวัลชนะเลิศโซนภาคเหนือตอนบน และรองชนะเลิศโซนภาคเหนือ แม้จะจบอันดับที่ 2 บ่ได้ขึ้นไทยลีก 3 ตามที่ตั้งใจไว้ แต่น้องๆก็โชว์ฝีไม้ลายมือออกมาให้เห็นแล้วว่า น้องๆเขามีศักยภาพพอที่จะเล่นฟุตบอลอาชีพได้ แต่สวรรค์ก็ประทานพรให้เมื่ออุทัยธานี FC ทีมจากไทยลีก 3 ของโซนภาคเหนือ ได้เลื่อนจั้นขึ้นเล่นไทยลีก 2 ทางฝ่ายจัดการแข่งขันจึงเสนอให้โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยา ทีมรองแชมป์ในรายการ Thailand Amateur League โซนภาคเหนือ ขึ้นมาเล่นไทยลีก 3 แตน และผลงานปัจจุบันโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยาได้อันดับที่ 3 ของโซนภาคเหนือ แม้จะไม่ได้เล่นในรอบแชมเปี้ยนลีก แต่หมู่เขาก็มาไกลกว่าที่ฝันไว้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารฟุตบอลบ้านเฮาเน้อ